คุยเพลินเมืองไทย
กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะคุยเพลินเมืองไทย วันนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งพอพูดปุ๊บบอกเอ๊ะทำไมพูดไม่เพราะเลย นั่นคืออาชีพถอนหงอก
เนาะ
โบราณเขาถือคำนี้
โบราณ
โบราณถือ
นะ
ก็ถือบอกเธออย่ามาเที่ยวถอนหงอกฉันนะไม่ได้โอ้โหถือว่าแรงมาก
และโดยเฉพาะ รุ่น รุ่นใหญ่วัยเพลินอย่างเราท่านเนี่ย
นะ
ก็จะกลัวสำนวนนี้
นี่จะกลัว
ใช่เพราะ
กลัวจะลูกหลานมาถอนงอก
มาก
เราเริ่มมีผมงอกคำว่าเขาเป็นสำนวน
เป็นสำนวน
ว่าถอนงอกว่าทำอะไรไม่ดีเดี๋ยว
ทำอะไรไม่ดี
ผู้ใหญ่ทำอะไรไม่ดี
ลูกหลานจะมาว่า
ถือว่า
เด็ก
เอา
ถือว่า
มันจะ
เขาเรียกว่า
ถอนหงอก
ว่าเรา
มาถอนงอกฮะ
แต่จริงๆมันคืออาชีพหนึ่งซึ่ง
เห็นไหม
ถ้าใครอยากจะถอนหงอกต้องไปถาม
ให้ถอนผมงอกให้ถอนผมงอกให้
เจ๊จู ให้ถอนผมหงอกถอนผมหงอก
ให้ถอนผมงอก
เจ๊จูวรนันท์โดดเดชาค่ะสวัสดีค่ะเจ๊จู
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับเจจูครับ
เจ๊จูจริงไหมอ่ะเขาเรียกเจ๊จูเป็นนักถอนผมหงอก
ค่ะ
ใช่
อาชีพเลย
เป็นอาชีพ
เป็น
อาชีพเป็น
เลย
อาชีพค่ะ
อาชีพเลย
เดี๋ยวก่อนเจ๊จูนี่นะเป็นลูกทัวร์เก่าเนี่ยพากันไปเที่ยวมาแล้ว
เหรอ
อาจารย์วิโรจน์พาไปเที่ยวมาแล้ว
แล้วได้ใช้บริการเจ๊จูไหมคะ
ยัง <laughs> ก็ใช้บริการอาจารย์วิโรจน์
เดี๋ยวเจ๊จู
ไปเที่ยวมาแล้ว
ไปไหนไปปักกิ่งเหรอ
ไปปักกิ่ง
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 ค่ะ
กันเนี่ย
โอ้เป็ดอร่อยไหม
โอ้โอ้ดีนะจะต้องเป็นปักกิ่งจะต้องเป็นเจ้าที่อาจารย์วิโรจน์พาไป
ไม่อร่อย หรอเป็ดปักกิ่งไม่อร่อย
เจ้าที่พวกที่
เหรอ
กินที่ปักกิ่งไม่อร่อย
นี่เขาบอกต้องเจ้าที่เขาพับ
ต้องเจ้าที่พาไป
เดี๋ยวเล่ากัน
แล้วมันมีขนงอกไหมปัก
ไม่
มีเป็ดขาวๆไงมันขนขาว
มีมันมีแต่หนังเป็ดปักกิ่งมันมีหนัง
อะไรมาพูดเรื่องไม่เอาแล้วพูดเรื่องอาชีพซึ่งสามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพได้ใครคิดว่าอาชีพรับจ้าง
ทั้งตัว ทำมากี่ปีแล้วเจ๊
ถอนผมงอก
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปี
อ๋อ10 ปีเองเอาก็ไม่มาก
ก็ไม่มากไม่มากเป็น
ก่อนหน้า
เนาะ
อาชีพจริงจังก่อนหน้าทำ
ทำอะไรอ่ะเจ๊จูอ่ะ
ค่ะ
อะไรคะ
ตอนนั้น
ก่อนหน้าทำพวก sideline พวกดอกไม้ประดิษฐ์
อ๋อ
อ๋อใช้อะไรที่เกี่ยวกับมือ
ค่ะที่
sideline เลยนะ
ค่ะ
คำว่า sideline เลย
เป็นช่อมาเข้าช่อมาแปะใบ
ก็เป็น handicraft เนาะ
ค่ะแล้วก็
เป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่ามันเลยเกี่ยวกับมือ
อะไรที่
เออ
มันเลยเหมือนเนาะเนาะเนาะจู่ๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะแล้วมันเหมือนมือเราต้องไปตลอด
คล่อง
อ๋อ
มันจะ
คล่อง
อ๋ออ๋อ
คล่องใช่
คล่องคล่อง
อ๋ออ๋อ
อ่อนไหวได้ง่าย
แล้วทำไมมาเปลี่ยนเป็นถอนผมขาว
ก็ทำมาทุกอาชีพแล้วเราก็ถูกเขาโกงค่าแรงบ้างอะไรบ้างเราก็เลยเหมือนกั้บว่า
โอ นี่แหละ
อันนี้คือสุดท้าย
ทำไมอ่ะทำไมเจ๊จูไม่คิดไปขายไอ้นั่นทำไอ้นี่ ผมงอกนี่ไม่เคยคิด
เออเออ
ทำไมถึงเป็นผมงอก
คิดได้ยังไงนะ
เออเออเออ
คิดได้ยังไง
คิดได้ยังไง
เออ
ทำไมเป็น
คือ
ใช่
ผมงอก
ด้วยนิสัยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นเวลาใครมาหาที่บ้านเราจะจับเขาถอนหมดเลย
ใช่
อ๋
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
อ
เรา
จับเขาถอนแล้วเลยคิดว่า
อ่า
เปิดร้านเอาที่บ้านเปิดเป็นร้าน
ชอบ อะไรอย่างนี้
ทำเป็นอาชีพซะเลย
เอาซะเลย
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนนี่ผมเคยเห็นนะเขาเดินไปตามบ้าน
นั่นน่ะสิ
เออ
ไปรับจ้างถอนผมงอกเนี่ยตาม
มีเหรอฮะ
เออ
บ้านโอ้ยแต่สมัยผมเด็กๆมี
เดินไปเลยเหรอ อ๋อ
สมัยโบราณนู่นละเออนานละ
อ๋อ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 
นะ
นานละเออ
แต่ตอนนี้ไม่เดินเปิดบ้าน
เปิดละเออ
เชิญมาที่ร้าน
เชิญเป็นร้านชื่ออะไรนะ
ร้านวรนันท์ค่ะ
วรนันท์
ใช้ชื่อตัวเองเลย
อ๋อชื่อตัวเอง
ค่ะใช้ชื่อตัวเอง
อยู่ตรงไหนคะ
เลย
ใช้ร้านบน
อยู่ซอยอารีค่ะในสหกรณ์พระนคร
ซอยอะไร
อ๋อ
อุ้ยใกล้ๆบ้านซอย
ชั้นสอง
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
ราชครูนี่
ใช่
เออ
นะฮะบ่อยหาคุณพ่อ
ซอยพหลโยธินเนี่ยนะ
ใช่ค่ะอยู่ริมถนนเลย
บ่อยๆ
เป็นที่พลุกพล่าน้เลยเป็นที่พลุกพล่าน
โอ โหที่ตรงนั้น
อุ้ยเขา
ติดติด
แพงมากเลย
แพง
BTS อารีเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เป็นบ้านตัวเองหรือว่า
โอ้โห
ไม่ค่ะเราเช่าเขา
โอ้โ
อ๋อแต่เช่า
เป็นเช่าเป็นห้อง
ห
เขา
แถวใช่ไหม
โอ้
เป็นบ้านเลย
เป็น ห้างสรรพสินค้าเล็กๆค่ะแล้วก็จะกั้นเป็นล็อก
อ๋อเขาอ๋อ อ๋อห้างสรรพสินค้าเล็กๆแล้ว
ค่ะ
เดิม
กั้นเป็น
อ๋อ
มันเป็นสหกรณ์
ล็อก
ถูกต้องทุกวันก็เป็นสหกรณ์
ทุกวันยังเป็นสหกรณ์อยู่
ยังเป็นสหกรณ์อยู่นะคะอ่ะสมมุติว่าคนเข้าไปให้บริการเขาก็เดินมา
อ๋อ
เข้าไปที่อารีพหลโยธินแล้ว
เจ๊จูถอนผมขาวให้หน่อย
ไม่ได้
ปั๊บไม่ได้
ไม่มีคิว
โอ
นี่
โอ้ ต้องทำไง้บ้าง
นี่
ต้องจองคืออย่างนี้นะคะเราจองเนี่ยพอพฤศจิกาเราจะเปิดจองปีหน้า
โอ้โห
ลูกค้านี่ก็จะเดินแถวมาลงคิว
ขนาดนั้นเชียว
ใช่
โอ้โห
ก็ลงครบทุกคนที่เป็นลูกค้าณปัจจุบันก็ในมกราถึงธันวาเขาก็จะมาลงกันหมดเลยว่าเวลาเดิมของเขานั่นค่ะเรา
ฮะ
อ๋อเขาจะรู้กัน
จะไม่รู้ใช่
โอ้นี่
พอลงหมด
โอ้
อ่ะเป็นไง
ก็จะเหลือช่องว่างที่ว่าเขาไม่มีใครมาลง
อ่ะ
ลูกค้าโทรมาแล้วก็จะมีตรงนี้ให้
สอดให้ได้
คือคุณจะเลือกเวลาไม่ได้แล้ว
แทรกคิวให้โอ้ยิ่ง
โอ้คิวแน่น
ทั้งเดือนทั้งเดือนทั้งปีเลยเหรอ
ยิ่งกว่าจบยิ่งกว่าจบโต๊ะเดียวอีก
โอ้หนักเข้าไปอีก
ใช่เพราะถ้าเราไม่จองอย่างนี้นะคะมันจะเกิดปัญหาเรากับลูกค้า
ยิ่งกว่าจบโต๊ะเดียว
ใช่ใช่
อุ้ยอาเจ๊อย่างนี้ถ้าจองเป็นนานขนาดเนี้ยกว่าเราจะถอนหมดปุ๊บเดี๋ยวก็งอกขึ้นมาใหม่แล้วอ่ะ
ทุกคน ถูกต้อง
เขาต้องเวียนกันมาอีกแล้วอ่ะโอ้
ถูกต้อง
แสดงว่าสมมุติว่าลูกค้าคนนี้จองแล้วก็จะต้องรู้ว่าอีกเดือนหนึ่งมันขึ้น
ค่ะเขาก็จะมาค่ะมกรากุมภาเขาก็จะไล่ไปเลยไล่ไปถึงธันวา
ต้องจองต่อไป ตาย เหมือนร้านทำเล็บหนูแหม่มสุริเลย
อ่า
เขาก็ต้องจองไว้
ไม่เดี๋ยว
เขาต้องจองต่ออย่าง
ผมสงสัยว่า ถ้าจองแล้วบางทีมัน2 เดือนหรืออะไรบางทีผมขึ้นช้ามันขึ้นมาสั้นเนี่ยก็ต้องมาถอน
ก็
ต้อง
สั้น
ต้องถอน
มาถอนมันจะคัน
ทำไม
โอ้ยมัน
อ๋
ทีนี้
จะคันมัน
พอมันเป็น
ว่าเ
อ
ตอเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะ
จะคัน
จ๊จูนี่ทั้งแบบที่ขึ้นมาใหม่ๆสั้นๆก็ดึงออก
คัน ดึงออกหมดค่ะ
ยาวๆนี่ก็ดึงออก
ดึงออกหมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอยาก
อืม
เออ
รู้ว่าเขาทำยังไงแต่อยากรู้ว่าค่าบริการเนี่ยแล้ว
เออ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 
ชั่วโมง
แต่มากแต่น้อย
ไม่ค่ะคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ130
ไม่
เอา
ก็ไม่แพงก็ไม่
แพง
เอา
แพง
ไม่แพง 130โอ้
ไม่ได้คิดแต่มากแต่น้อย ถ้ามีอยู่สองสามเส้นน่ะ
ก็คิด50 บาท
อ่ะเห็นไหม
เออไม่ถึงชั่วโมงใช่
เห็นไหม
เออ
เพราะว่าเราจะไม่เอาเปรียบลูกค้า
เออ
ไม่เอาเปรียบ
อ๋อ
โอ้
ลูกค้า
มีน้อย
โอ้น่ารัก
มีน้อยเรา
มี
จัง
เอาตามนั้น
เออเจจูน่ารัก
มีอู้ไหมเจ๊จูมีอู้ไหมกำลังถอนโทรศัพท์มาวางผ่านไป4-5 นาทีมาถอนได้อีก 5 เส้น
ไม่อู้ค่ะ
ตามเวลาเป๊ะ
ตามเวลาคือมือเราจะไม่หยุดใน1 ชั่วโมงของคุณเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไปไหน
ไปทำอะไร
เหรอ
เวลาโทรศัพท์มาเราก็ดูเราก็กดรับเราก็เอาหนีบไว้อย่างเงี้ยมือเราก็ถอน
แล้วก็ถอนอ่ะไม่ผิดอย่างนี้เราก็ไม่
และเคย
แต่ถอนสมาธิมันก็หายไปนะไปถอนผม
ผิดเพราะเราทำงานนี่
ไม่หายค่ะ
ดำเขาออกก็เปล่า
ไม่เพราะเราจะมีผ้านี่วางไว้ให้ดู
และเคยค่ะ
ผ้าวางให้ดูถ้าเกิดมีผมดำติดอยู่4-5
ผ้าดำ
เส้นโดนเขาตัดเงินมา
ไม่
ไม่ผมดำเจ๊จูก็ดีดลงพื้น
ไม่เคยไม่เคยพลาดเคยพลาดไหมฮะ
เจ๊จูก็ดีดลงพื้นเจ๊จูไปทำหลักฐานทำไม
<laughs> ไม่ใช่
หมาอะไรอ่ะ
เคยพลาดไหมฮะไม่เคยพลาด
ไม่พลาดค่ะไม่พลาดเลย
ไม่เคยพลาดและเคยคะเนไหมฮะว่า1 ชั่วโมงเนี่ยเราเคยถอนได้กี่เส้นเออ
ลูกค้าเคยให้นับ
เคยให้นับใช่ไหมฮะเออ
เท่าไหร่
ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ300เส้น
อ๋อ
300 เส้นควรจะย้อมเลยดีกว่าไม่ควรถอนแล้วค่ะ
เออทำไมเขาไม่ยอมเออ
เออทำไมเขาไม่ยอม
เออเขาบอกว่ามัน มันเข้าผิวหนังมันจะเป็นมะเร็ง
มันเหม็น
อ๋
อ๋อ
เพราะเราเคยมีลูกค้าไปย้อมสีบ่อยแล้วมาถอนแล้วมีอยู่วันหนึ่งน่ะเราก็เอ๊ะทำไมวันนี้เขาเงียบไม่โทรหาเราเลยเราก็โทรไปบอกว่า
อ อืม อืม
ช่วยบอกคุณคนนี้นะคะว่าวันนี้คิวเขาบ่าย 3 โมง
เออถึงคิวแล้ว
แล้วก็มีคนรับสายบอกว่าพี่คะลูกค้าพี่ตอนนี้กำลังขึ้นเมนค่ะเราก็อู้
ว้าย
ว่าแต่ละตกใจ
<laughs> เราก็ถามว่าเป็นอะไรคะเขาบอกว่าเป็นมะเร็งที่ศีรษะ
อ๋อ
อ้าวแล้วไม่คิดแล้วเขาถอนกับเรานานแค่ไหน
ปีกว่า แต่เขาเป็นคนที่ทำสีผมเก่งมาก
อ้าว ทำบ่อย
ใช่เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีทองคือมาหาเราครั้งหนึ่งก็คือเปลี่ยน
ทำอยู่เรื่อยๆ
เป็นมะเร็งที่ศีรษะจำไว้นะคุณผู้ชมถามเจ๊จูว่าจากที่
ตลอด
โอ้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 
เคย ทำถอนผมขาวมาเนี่ยคิดว่าคนผมขาวเพราะอะไรผักขาวเยอะ
หนึ่งเป็นกรรมพันธุ์
อ๋อ
ๆสอง
สองเครียด
กรรมพันธุ์ อ๋อเครียด
สามทำสีหรือเปล่า
ทำสี
อ๋อ
เป็นไปได้เพราะดิฉันไม่มีเลยทั้งหมดนี้
เดี๋ยวเจ๊
ก็เลยไม่ขาวไง
ไม่เครียดเลย
จริงจริง
ไม่
เนี่ย
ไหมก็
ทำสีแม่ไม่ทำสีไง
เอาคุณแม่กับผมดำนะ
แม่ก็ดำแม่กว่าจะขาวก็50กว่า
เออ เออ
นั่นไง
เออ
ใช่
กำลังวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรเราถึงขาวน้อยมาก
เออ
เพราะว่าส่วนมากจะเป็นกรรมพันธุ์
อ
เพราะว่าทางคุณมยุราอาจจะไม่
ืม
แม่จะช้าหน่อยแล้วก็ไม่ชอบทำสี
มี ใช่อาจจะไม่มี ใช่
เนี่ยหลานเด็กๆอยู่20กว่าละหลอกงอกละกรรมพันธุ์พ่อก็เป็น
อ๋อ
อย่างนี้อาแจ้จริงไหมก็ถอนเส้นหนึ่งออกไปมันก็จะพลึดขึ้นมาอีก10เส้น
ไม่ค่ะ
ไม่จริง
เคยมีไม่จริงเคยมีลูกค้าเนี่ย
เอาไม่จริงเหรอ
เออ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 
เขานัดเราเสร็จ
เออ
ข้างบ้านก็บอกว่าอย่าไปถอนเลยนะมันจะกระจาย
เออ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 
เนี่ยเราเคยพูดในรายการเหมือนกัน
เขาก็เลยบอกว่า
เออ
นอนไม่หลับจะยกเลิกเราก็เกรงใจเขาก็เลยถอนเองแล้วก็เอาเมจิขีดไว้เลย ไม่สระผมถอนมา10 เส้นแล้วก็เมจิขีดเพื่อจะดูว่าถ้าเกิดมันเป็น
เอาเมจิ ขีด
กระจายไหม
จริง เขาก็
กระจายไหม
มันจะกระจายไหม
จะยกเลิกเรา
เออ
จะดูว่าเราหรือคนข้างบ้านโกหก
เออ
ไม่ได้โกหกอาจจะพูดด้วย
อ๋อ เอ
เขาก็เลยทำเขาบอกพอ1
อ
อาทิตย์มามันก็ขึ้นที่เดิม
มา
อ่
ที่เดิมกี่
เขาเลย
า
เส้น
ขึ้น10ได้เส้นเหมือนเดิม
เออถอน 10 เส้นก็ขึ้น10
ก็ 10เส้นเหมือนเดิม
10เส้นที่เขาถอนออกไปเอง
เส้นเออ
อ๋อ
แล้วก็เลยกลับมาทำ
อ่าฮะ
ช่วงแรกตอนที่เจ๊จูจะเปิดร้านมีคนบอกเอ้ยเจ๊จูเป็นขอโทษนะคะบ้าเปล่ามาเปิดร้านถอนผม
เออรับจ้าง
ใช่
ขาว
ต้องเออ
คือเราอยู่คือสามีรับราชการเนี่ยเราเบื่ออยู่บ้านคือเขาไปกันหมดเนี่ยลูกไปเรียนเราก็ไม่มีอะไรทำ
อยากมีอะไรทำ
เราก็เลยบอกว่าเราจะไปเปิดร้านถอนผมงอกสามีก็พูดมาคำเดียวว่าบ้า
อ๋อนั่นน่ะสิมันไม่มีใครทำหรอก
เราก็เลยบอกว่านี่คุณอาชีพอย่างเงี้ยเราไม่ต้องลงทุนเราไม่ต้องไปกู้เงินแสนใครมาทำ
อืม
ใช่
อื
ถ้ามันไม่ work เรากลับบ้านจบ
มอืม
ความสามารถเฉพาะตัว
ครับครับ
เออ
ใช่
ความ
ดีมี
แล้วเราใช้แรงตัวเองถูกไหม
ชอบส่วนตัว
ครับ
คะเราไม่ต้องไปแบบยืมตังค์หน่อยนะอะไรเงี้ย
ความชอบส่วนตัว
เออ
อืมอืม
ใช้มือเรานี่แหละ
ใช่แล้วก็พอเปิดร้านวันแรกก็มีคนมารอเราก็ดีใจ
แล้วเปิดร้านวันแรกเนี่ยเจ๊เขารู้ได้ไงว่าเจ๊จูเพราะว่าอาชีพ
เออลูกค้า
เราขึ้นป้ายแล้วคนขึ้นมาเดินเล่น
นี้ไม่ค่อยมีร้านอย่างเงี้ย
อ๋
ป้ายเขียนไว้ว่าไง
เขียนว่ารับถอนผมงอก
อ โอ้แค่
แค่นั้น
รับ
นั้นแหละ
เอง
ถอนผมงอก
แค่นั้นแหละ อ๋อไม่ใช่ถอนคนใกล้ตัวก่อนเลยนะเป็น
เปล่า
ไม่ได้เปิดเว็บไซต์ลงเน็ตอะไรต่อ
ลูกค้า
ยังค่ะยังไม่ได้
อะไรเลย
ยัง
ลง
โอ
ไม่ทำ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็
แสดง้ว่าลงต่อไป
มีลูกค้ามาทำเราก็ดีใจว่านะมีคนสนใจ แต่ถ้าถามว่าเราอยู่ใน2 ปีแรกเนี่ยลูกค้าเยอะไหมไม่เยอะ
2 ปีแรกไม่เยอะ
ไม่ work เลยคือว่ามีอยู่แค่30 คนแต่เวียนกันไม่กี่คน
อ๋อ
บางเดือนนี้เราทำงานได้ไม่ถึง1,000
อ๋ออ๋ออ๋อ
บาท
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่าตรงนั้นมันเป็นสถานที่ทำงานค่ะเราก็อาจจะไม่มีเวลา
อ๋ออ๋อ อ่า
ครับ
อ่า
เราต้องเข้าใจเขาเสร็จแล้วเราก็
ครับ
เจ๊จูก็อดทน
อดทนแล้วเราก็ไม่อยากให้คนรอบข้างมองเราว่า
ไม่ work
เดี๋ยวมาแล้วก็ไป
อืม
อ่า
เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ
อืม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 
ใช่
อะไรทำนองนั้น
เอออะไรอย่างเงี้ย
เราก็ทนอยู่จนวันหนึ่งแฟนก็บอกว่าคุณจะเอาเงินที่คุณเก็บเนี่ยไปจ่ายค่าเช่าเขาทำไมทำไม่ได้ก็เลิก
เพราะมันมีค่า
เออเออ
มาอยู่บ้านใช่
เช่ามีค่าเช่า
เออ
เราก็เลยบอกว่าอ่ะเลิกก็เลิกเราก็ไปบอกทางร้านว่าเราจะเลิกแล้วนะ เขาก็บอกว่าจะไปทำไมเราบอกเอ้ยมันไม่ได้แล้วล่ะเราก็ไป
สู้ค่าเช่าไม่ไหว
ใช่ไม่ค่ะเรา ไม่มีอะไรทำด้วยคือเราไปแล้วเราไปนั่ง
ไม่มีลูกค้าด้วยอะไรเนี่ย
เออ
ใช่
เออ
แล้วก็พออีก8 วันเราจะต้องออกละครบกำหนด หนังสือพิมพ์มา
อ๋
อ๋อโปรโมทนี่มี
ค่ะ
อ
ผลนะ
มาเขียน
หนังสือพิมพ์มาเราก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าพี่อยู่บนนี้เขาบอกเขาไปตัดผมแล้วทางร้านเขาพูดว่า เดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาฉลาดมากไปถอนผมงอกก่อนแล้วค่อยมาตัด เพราะว่าเขารำคาญในช่างมันชวนย้อมสี
อ๋
อืม
แล้วเขาก็เลยถามว่าเขาเลยวิ่งขึ้นมาดูเราปรากฏว่าเห็นเราอะเปิด
อ
เราก็เลยบอกว่า โอ้ยอย่าพี่ไปลงเลยพี่จะออกแล้วเนี่ยอีก8 วันเองเพราะว่าแล้วมันจะมีคนอ่านเลยกับอาชีพของเราโอ้ยอย่าไปลงเลย
อ่า อ่า
เขาบอกว่าพี่เอาหน่ะผมมาช่วยพี่
อ่า
คิดซะว่าชาติก่อนเราทำบุญร่วมกันแล้วกัน
อ๋อพูดอย่างนี้
โอ้สาธุ
ค่ะ
เออมาลงสื่อให้
พี่เชื่อผมว่าหนังสือพิมพ์ผมลงใครอ่ะไม่เคยพลาดเลย
เออ โอ้สาธุ
อ่า
แล้วก็อยู่ที่ตัวพี่ด้วยพี่จะทำตัวยังไง
สาธุ
อ่า
แล้วก็บอกว่าเอาแล้วเสร็จแล้วเขาก็ว่าเดี๋ยวลงนะผมจะบอก
แล้วเป็นไง อืม
ก็คุยคุยลง แล้วเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเขาออกหนังสือพิมพ์ เราก็มาถึงร้านเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมนั่งอยู่ตั้ง50 คน
โอ้โห
เราก็ไปถามว่ามาทำอะไรกันคะ
เออ
ว่าเอ้าพี่มาถอนผมไงเขาก็จัดไว้เลยนะคะใครมาคนที่หนึ่งที่สองก็นั่งเรียง
เขาจัดกันเอง
โอ
จัดกันเอ้ง
ก็จัดกันเอง
เออเขาจัดกันเอง
เราก็เครียดเลยตายแล้ว
เครียดเลยสิ50 คนเนี่ย
เครียดเลย 50 คนไม่ธรรมดา
ใช่เราเครียดเลยว่าโอ้โห
มือเป็นระวิงเลยสิน่ะ
เรามาคิดว่าเราเปิดร้าน10 โมงถึงทุ่มครึ่ง
อืมอืมอืม
วันนี้เราเลยว่าเอาขอคนละชั่วโมงแล้วกันก็จะได้ประมาณ10
อ่า
คน
อ่า
แล้วที่เหลือเราก็เลยมาคิดเอ๊ะเราจะทำยังไง ก็เลยไปซื้อสมุดมาว่าอ่ะลงไว้เลย พรุ่งนี้ใครจะมาให้ช่วยลงชื่อลงเบอร์โทร
อ่า
ถ้าใครไม่มาก็ไม่ต้องลงนะคะก็ทุกคนตั้งแต่นั้นมาก็เป็นคิวมาตลอด
ค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำ
โอ
เป็นลูกค้าประจำแล้วมันก็มี
กันมาอ๋อมันเป็นอย่างนี้
้
พอหนังสือพิมพ์ลงปุ๊บมันก็มีคนโทรเข้ามาเรื่อยๆ
เจ๊จูผมขาวเนี่ยนะเวลามันขึ้นน่ะเขาบอกมันจะขึ้นตรงแสกก่อนแล้วก็ทำตีนผมจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้าจริงมันจะขึ้นตรงร่องเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรง
ตรงร่องก่อน
กลางกระหม่อม
อ่ะเนี่ยมาละมาละอย่างเงี้ยเออตรงเนี้ยมาละเออใช่ไหมฮะ
เอออะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ ทีนี้ระหว่างที่ถอนไปตรงนั้นก็จะต้องโหว่ไปสมมุติคนมีหลายเส้นก็ต้องยอมให้มันหายไปก่อน
เราจะอย่างนี้ค่ะเราจะบอกเขาบอกว่าถ้าถอนแล้วเนี่ยมันจะแหว่งเป็นไข่ดาวนะ
อ่ะ
น้องจะแบบ
รับได้ไหมเออ
รับได้ไหม หรือว่าจะเอาออกเป็นบางเส้นให้มันแบบดูดีคือ
เออ
เหลือนิดนึงเหลือ
มันเหมือนไม่ถอน
อ่าอ่า
นิดหน่อย
เราก็จะบอกเขาบอกเอาอย่างนั้น
อ่า
อ๋อมีการออกแบบ
เอาอย่างนั้นอ๋อ
ต้องบอกให้
ให้ด้วย
ออกแบบให้ด้วย
ต้องบอก
อย่างอาจารย์วิโรจน์ในถอนลำบากไหมที่กำลังงอกข้าง
อาจารย์วิโรจน์อย่างนี้ถ้าผมสั้นอย่างนี้ถอนลำบากแล้วเจ็บ
เนี่ย
อ๋
อ๋อ
เพราะตรงนี้เนื้อ
อ
เพราะ
อ่อน
อ๋อต้องผม
ว่าอาจารย์วิโรจน์อยาก
อ๋อ
ผู้หญิง
ให้ถอนให้
ตรงนี้เนี่ยอ่อนอ๋อตรงนี้เนี่ยอ่อน
อยากจะให้ทำให้หมดอ่ะมีงอกแกรำคาญแกบ่นผมทุกวันเลย
<laughs>
เจ๊จูไหวไหมเนี่ย
อาเจ๊แล้วเคยสำรวจไหมว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ยนะมีร้านอย่างนี้ไหม
ไม่เอาไม่พูดกัน
เมื่อก่อนตอนเราดังใหม่ๆเยอะมาก
อ๋อ
พอเรานั่งรถผ่านขึ้นป้ายรับถอนผมขาวแล้วถอนมา1 เดือนผ่านไปป้ายลงหมดเลย
อ๋อแสดงไม่เป็นตัวจริงแสดงไม่ใช่ตัวจริง
ไม่จริง เพราะฉะนั้นแต่นี่เราถามผู้รู้จริงๆเลยว่าการที่ถอนผมงอกบ่อยๆนี่มันอันตรายไหมหรือว่าลูกค้าเราที่บอกโทรไปแล้วก็กำลังขึ้นเมนเป็นเพราะเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเพราะเขาทำสีผมเยอะ
อันนั้นแน่นอนตัดสิน
แน่นอน
งั้นพวกที่ทำสีแรงๆน่ากลัว
แล้วถ้าเผื่อว่าผมไปถอนบ่อยๆเดือน 2 เดือนไปถอนไปดึงอะไรมันมีผล ต่อโสตประสาทหรืออะไรของผมหรือเปล่า
ประสาท เส้นประสาทเลยไหม
ไม่มีนะคะคือเราเคยดูรายการทีวีรายการหนึ่งมีคุณหมอเขามาออก
ครับ
เขาพูดว่าถ้าคนเป็นไมเกรนเนี่ยเหมาะสำหรับถอนผมงอก
อ๋อ
ไปนวดเนี่ยนวดกระตุ้น
เขา บอกว่าเพราะเลือดมันนอนเวลาเราไปกระตุกถูกไหมคะเรากระตุกผมเนี่ยเราจะทั้งศีรษะเราไม่ได้กระตุกจุดเดียวแล้วเลือดมันจะวิ่ง
อาจจะช่วยคนที่เป็นไมเกรนได้
นี่ไมเกรน
เขาก็บอกว่าเลือดมันจะวิ่ง
นี่ไงนี่ไง
แล้ว แล้วก็ถามว่าถ้าต้องทานยาไหมก็ต้องทานยาแต่น้อยลง
ผมมีพวกอยู่คนเขาเป็น
อ๋อ
เออเนี่ยไมเกรนเนี่ยไมเกรน
ไมเกรนอยู่ข้างๆผมแต่ผมก็ยังดำทั้งศีรษะเนี่ย
ไปจับให้เจ๊จูถอนหน่อย
เดี๋ยว
มันจะทำยังไงถอนยังไงให้หายไมเกรน
น่าสนใจ ที่บอกว่าตอนใหม่ๆขึ้นมันพรึบเลยแล้วที่เขาหายไปหายไปเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่เก่งหรืออะไรยังไง
อ๋อเขาอาจจะว่า อาจจะคือมันถอนเนี่ยมันต้องมีสมาธิอาจารย์
อ๋อครับครับ
มัน นั่งทั้งวันไงคะ
พอไปจริงๆแล้วก็
ครับผม
มันจะเมื่อย
ทำไม่ได้
มันทำไม่ได้
ต้อง
พอก็ทำไม่
มันต้อง
อดทน
ได้ก็
อดทนค่ะ
อดทน
เพราะว่าถ้าเราถอนไปเราจะบอกลูกค้าว่าโอ๊ยพี่ไม่ไหวแล้วนะพี่เมื่อยแล้วมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อื
มันต้องจบในที่คุณมานั่ง
ม ต้องจบจอบนั้น
จบจอบนั้นเลยแต่ถ้าเราจะไม่
จบจอบนั้น
คือความสามารถพิเศษ
ทำก็คือคนนี้ต้องจบไป
อื
เฉพาะคนคือมี2อย่าง
ม
แล้ว
สมาธิและอดทน
ครับผม
และประเด็นคือทำคนเดียวเจ๊จูไม่คิดจะฝึกลูกน้องขึ้นมาบ้าง
ก็มีคนมาสมัครนะคะก็ทำแต่ปรากฏว่า
ไม่
ไม่
ทำได้ชั่วโมง
work
ไหวอีก
ไปทานข้าวแล้วก็หายไปเลย
กลับ
เขาไม่อดทนเด็กเด็กรุ่นใหม่จะไม่อดทนไม่เหมือนเจ๊
<laughs>
ค่ะไม่อดทน
จูอ่ะเจ๊จูมีเครื่องไม้เครื่องมือในการถอนผมมีอะไรบ้างใช้ต้องใช้อะไรบ้าง
เยอะมาก
มีหวีกระแหนบ
หวีกระแหนบ
แค่นี้
แค่นี้
แค่นี้ค่ะ
ลงทุนแค่หวีกระแหนบดูสิคะคุณผู้ชม
และนี่คือหวีอะไรหวีอย่างเงี้ย
เรียกหวีหาง
อ๋อ หวีหางเวลาเราเจอคนผมยาวอย่างคุณตั๊กเนี่ยเราจะเกี่ยวตรงกลางผมเนี่ยเกี่ยวเพื่อจะหา
ค่ะ เกี่ยวเอา อ๋อ
อ๋อจะช้อนขึ้นจะ
แบ่งไง
แบ่งค่ะแบ่ง
เกี่ยวขึ้นมาแบ่ง
เขาจะ
เหรอ
เพราะว่า
แบ่ง
ฮะ
ขึ้นมา
คนผมยาวมันจะใช้เวลาใช่
ใช้แบ่ งยากหน่อย เหรอ
อ๋อ
แต่ถ้าคนผมสั้นเราจะไม่ใช้เราก็จะหวี
ฮะ
และ
มัน
สั้นถอนง่ายกว่าหรือยาวถอนง่ายกว่า
สั้นง่ายกว่า
อ๋อสั้นง่ายกว่าแต่ถ้าสั้นใน
อ๋อแต่สั้นขนาดนี้
อย่างนี้
สั้นขนาดนี้ก็ได้แต่ต้องเจ็บ
โอ้
ตั้งเจ็บ
เพราะว่าเนื้อมันอ่อน
น้ำมันอ่อน
ถอน
อ๋อ
อ๋อครับผม
ยากค่ะ
อย่างนี้ใครมาขโมยหวีกับไอ้แหนบของ
โอ้โหนี่
ทำงานไม่ได้เลย
เจ๊จู
เอากลับบ้านทุกวันค่ะรักษาเท่าชีวิตเลย
นี่ไงเครื่องมือหากินไม่ได
ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
้
อ๋อหวีเนี่ยเปลี่ยนบ่อยค่ะแต่
เปลี่ยนได้
อ๋อ
แหนบนี่กว่าจะเจออันดีก็นาน
ไหนๆถูกต้องอ่ะเพราะว่าปากเนี่ยสำคัญกว่าจะเจออันดีเนี่ยเนาะ
แล้ วเครื่องมือเราทำความสะอาดคนต่อคนเลยไหมครับ
ทำค่ะ
ต้องทำนะฮะดี
ทำค่ะ
ต้องฆ่าเชื้อโรคนะ
มากครับ
ค่ะ
คะค่ะ
เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินที่
ค่ะ
ถูกมากน้อย
ถูกมาก
ถูก
มาก
และน้อย
มาก
ไม่สับสนและยุ่งเหยิงอะไร
มากด้วย
อ่าฮะ
เลย
ถ้าใครอยากจะไปถอนผมขาวก็จะต้องไปหาเจ๊จูที่ร้านวรนันท์อยู่ตรง
สหกรณ์พระนครชั้น2ค่ะ
แต่รถไฟฟ้าอะไรนะคะ
อารีค่ะ
ลงรถไฟฟ้าอารีก็จะเจอ
แล้วก็
สถานีอารี
ขึ้นไปหาเจ๊
อารี
สถานีอารี
เลย
พหลโยธิน
นะช่วยโปรโมทให้เพราะค่าบริการถูกถูกนะ
ค่ะ
เนาะถูกถูกจริงๆ
คะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊จูวรนันท์โดดเดชาค่ะขอบคุณเจ๊
ได้ความรู้เยอะ
ค่ะขอบคุณ
จูมาก
มาก
ค่ะ
สวัสดีฮะขอบคุณ
ค่ะ ได้
เจอเจ
มาก
ขอบคุณค่
เ
ครับเจ๊
เจ๊จุยเสีย
มาก
จูครับ
เสียเสียจุย
เลยอ่ะช่วงหน้าก็คงจะเป็นเรื่องของหมอสมุนไพร
หมอหนิง <laughs> หมอหนิงหมอหนิง
หมอหนิงเตรียมตัว
เรื่องอะไรอะสมุนไพรอะไรอีกแล้วอะ
นะสมุนไพรที่ว่านั่นคือผักคราดหัวแหวนจะเป็นไงช่วงหน้ากลับมาค่ะ
มาหาที่มันไม่เคยได้ยินเลยนะชื่อนะยากๆหน่อย
คุยเพลินเมืองไทย